เฮ้ย เฮ้ย มีคนออก มีคนออก มีคนออก
พี่
ใช่ใช่40 วิ
เฮ้ย เฮ้ย ระเบิดมีระเบิดยัดปะ
ตายหนึ่ง
เฮ้ยพี่ ผมเราไม่ไป
สวัสดีครับ
ผมกลับมาแล้วพี่ชาย
เป็นไรมา หายหน้าหายตา
ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นไร ผมแค่ลืมเข้า ตรงไหนพี่
เป็นไร
แป๊บนึงนะพี่ผมขอยกของออกไปนอกห้องก่อน เมื่อวานเป็นไงมั่งบอกน้องสิพี่ชาย
อิ่มมาดิ
เย็ดเคอิ่มเลยเหรอ
อิ่มส้นตีนนะดิโดนส้นตีนยำทั้งวันเลย
อิ่มแล้ว
ซันน่าจะอิ่มตาสุดท้าย ยิงให้ไปสอง
เป็นระเบิดอะระเบิดอะไปไหม
ขึ้นไม่ได้เอาไปอะ เอาไปด้วยเหรอ เราจะไม่ทำ
เอ้า
นิสัยต่ำทรามนะ
เอ้าแล้วถ้ามันโดของเราอะ
มันดูของเราแล้วก็ หาระเบิดในเกมเอา
<laughs> โคตรเหี้ยเลยอะ
เฮ้ย อย่าเจอคนมั่วของแล้วกันขอแค่นั้นแหละ
เชื่อต้องเชื่อมั่นได้ไหมทีมเหรอ
อย่า ฆ่ามันโอเค
ไปถึงค่าทีมเราใช่ไหมพี่ เอาอะ
อ่า
มีคนไหมพี่
ไม่มั่นใจว่ะ ไม่น่ามีนะฝั่งเนี้ย ต้องไปเช็ค ฝั่งประตูแดงอะ เงียบกริบเลย ต่างคนต่างเงียบช่วงเนี้ย เอาไหมยัดไหมพี่ยัดนะ พี่มีระเบิดแก๊สอยู่อะ
ผมดูประตูแดงอยู่พี่ดันมาดิ ผมย่องมาตรงประตูแดงอะ
ในบ้านไม่มีสัญญาณ น่าจะไปบ้านหลักแล้ว น่าจะไปบ้านหลัก แล้วมันปาระเบิดใส่ใครวะ เฮ้ย มี
ตรงไหนพี่
ในบ้านในบ้านในบ้านนี่แหละ
โอ้เพื่อน
เองรอดักก็ได้เผื่อพวกพี่ตายหมดเองจะได้รอรุด
พี่ชายไม่เอาว่าตายด้วยก็ตายด้วยกันหมดนี่แหละ
มันไม่ไอแคกๆหน่อยเหรอวะ น่าจะเอามาเยอะกว่านี้วะ
มันอยู่ห้องไหนเปล่า
น่าอยู่ชั้นบนอะ กราดไปก่อน เฮ้ยมันอยู่อันนี้เลย ตายปะ
เดี๋ยวพี่เพื่อนยิงตายเพื่อนยิงตาย
ว่าพี่ยิง โอเค อย่าไปดูของเขาดิ
ผมเด็กดีกัน
ไม่ได้โดของเพื่อนนะ
เพื่อนโรใหม่ที่ของอยู่ข้างในเพื่อน เพื่อนของอยู่ข้างใน
เฮีย ไอศพข้างในแม่ง M4 สิ เพื่อนไม่ได้เป็นคนยิงใช่ป่ะ
มีอีกไหมพี่
MR 700 MR 700เพื่อนเราชื่ออะไรไม่ใช่ เย็ด
เพื่อนเพื่อนของอยู่ข้างในเพื่อนกูโยนของไว้ให้ข้างในอ่ะ สวยกุญแจ 35,000ออกม่วง
อย่าง อันนี้แมปปิดกั้นปะเนี่ย
หายแดกกูอะ ใช่พี่ปิดกั้น
ไม่เกลือจังวะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย บอทมันปาควันใส่เราเหรอ
ใช่ตกใจเลย จะยิงบอทวะน่ะไอ้เหี้ยเม็ดเดียวร่วงเลย
พี่
พี่ขัดอะไรอ่ะพี่แก๊ง
คัดกระสุน
มันบอกว่าอะไรอ่ะพี่เขาประตูเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยมีคนออกมีคนออกมีคนออก
พี่
ใช่ใช่40 วิ
เฮ้ย เฮ้ย ระเบิดมีระเบิดยัดปะ
ตายหนึ่ง
เฮ้ยพี่ ผมเราไม่ไป
มันออกยังวะ6 วิ สี่ ออกไปละ เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่มันยังปาอยู่
เฮ้ยเพื่อน
ใช่ไหมวะอ้าวทำไมมันบั๊กเหรอ บั๊กระเบิดเหรอ เฮีย6 วิ มันตาย เช็คดีๆเช็คดีๆอย่าเพิ่งรุด
เก็บของเพื่อน
อย่าเพิ่งรุดอย่าเพิ่งรุดเช็คดีๆ ไอ้เหี้ยเอ้ย6 วิคุยเอ้ย แม่
ทันในเฮียมีระเบิดนะ
มี
เดี๋ยวกูเก็บของไม่ได้เพื่อน พี่เพื่อนเล่นยิง M4 ได้ขอลิกันเพื่อนกูเก็บของไปคืนนึง
โอ้ยอิ่มอยู่ตัวนี้อิ่มเลยอิ่มเลย พี่53ออกไม่ได้ออกไม่ได้มันออกได้แค่ครั้งเดียว ปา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 ไปกันไปกัน <laughs> เย
เก็บมาหมดี่ยังไง
ยม คนที่ออกฝั่งเดียวกับเราน่าจะหมดแล้วสิเพราะว่า ฝั่งที่อันนี้ก็2 ตี้แล้วไง อาจจะมีอีกตี้หนึ่งที่ถนนว่ะเออว่ะ
แล้วพี่กลัวไหมล่ะ
ไม่กลัวว่ะที่ได้หมดอ่ะ
เออ ผมก็ไม่กลัว ปืนเราดีกว่ามันเยอะพี่ก็ดีกว่ามันเยอะด้วยผมบอกเลยจริง
ที่เกาะสี่เอง
ๆผมก็ห้าพี่ ผมกินของเพื่อนไปทั้งหมดเลยเมื่อกี้นะ
ยังอยู่หรือเปล่าวะ11 นาที <laughs>
ถ้ากูไม่ได้มึงนะกูจ้องมึงมาตั้งนานแล้วถ้าเมื่อกี้กูรูดของทันกลัวไปแล้วเพื่อน เพราะว่าเพื่อนหัวร้อนไหมผมว่าร้อน
ชอบ 380,000ว่ะ